เออสูง
อยู่ในกลมแสนตรโอ้มันไปบ่ได้แล้วเด้
เอาอีหลี
อ่าขอบคุณพี่แอนนาหน่อย
ไปบ่ได้เนาะ
แม่แอนนาฮ่องกงคนละสามร้อยเราเนี่ย
ขอบคุณแม่นา
เอ้าขอบคุณ
เอาเอาแล้ว
ครับ
ครับแม่แอนนา
ผมจะอะไรคือผมไม่ได้ฟังหมดช่องใหญ่ไง คือเราไม่มีนโยบาย
มันมันมันจะมีจังหวะลีดครับแต่ละเพลง
ครับ
อันนี้คือเว้ากันอยู่นี่คือประสบการณ์ล้วนๆเด้
ตอนนั้นนะตอนนั้นเสียงข้อยบอกเลยว่าเอ่อจัง
อา
ขอบคุณแม่แอนฮ่องกงครับ
อยู่ในกรมเมื่อกี้น่ะ
เออ
อยู่ในกลมแสน มันจะมันจะหา
มันจะสูงครับหาย
ยไปแล้วก็ตรมอุรา สู้ทนเรื่อยมา
ไอ้ขมอดเจ็ดร้อยเลยตัวนี้
เหน็ดเหนื่อยนักหนาทนเอ
ฮะ
พอยศหา
า
แล้วเพลงนี้
ร้อยแล้วไอ้ขมอดเจ็ดร้อยแล้ว
เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่มีช่องหายใจ
ไม่มี
เออ ถ้าบริหารลมบ่ได้
ข้อยยังว่า ข้อยจังว่า โอ้ ตาย เอาเอาง่ายๆบ่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกแม้แต่เพลงวิ่งเว้าผมร้องอยู่ซุมื้อนี่
เออ
ผมเหนื่อยนะ โอ้โฮวัยกูมันมาขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้บัดนี้นักดนตรีเพิ่นก็ใส่ความเร็วเนาะ
ครับ
ก็เลยถามว่าโอ้จารย์มันเร็วเกินไปเหรอพอดีเพิ่นว่ามาตรฐานอันนี้คือ
มาตรฐานของของของเรา
ทุกเพลงมันจะต้องความเร็วเท่ากันหมด
ครับ
ก็เลยเข้าใจโอ้บ่เป็นไร
ขอแจกไปเลยนะครับ ผู้ใดมาอีกสองร้อยครับบอกกันเด้อครับเด้อนี่
ว่าบ่ได้ล่ะ
คือผมผมว่านั่นซองไงเด้อแต่คือเพิ่นโอนส่วนตัวมานะ
ขอบคุณครับ อืม
แต่ขออนุญาตบอกกันนะครับเด้อ
นั่นแหละก็เลยว่า โอ้ยยาวคันสร้างเป็นหนังนี่ได้80เรื่องพู้น
ฮ้วย
ชีวิตข้อยตั้งแต่เกิดมา
เขาสินำไปเบิ่งหมดติ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเว้าให้ลูกหลานรุ่นใหม่ได้ฟังนำกว่าจะเป็นศิลปินได้มัน
แม่น
โอ้
ไม่ใช่ธรรมดา เส้นทาง
เกิดมา
เฒ่ามอดคือกันกับข้อยถูกหยังว่าติหน้าตาจั่งมึงนี่กลับไปเลี้ยงควายอยู่บ้าน
อืมนั่นล่ะ
มันถึงมีแรงบันดาลใจอยู่ทุกวันนี้ จนซุมื้อข้อยมาเป็นจั่งใดข้อยยังบอกว่าโฆษกข้อยเป็นข้อยเป็นจำเป็น หมอลำเป็นได้เป็นด้วยความจำเป็น มันบ่มีจั่งได้เป็น
ก็ถึงว่าแม่นกน้อยเลารับไว้เพราะว่ามีคนดูถูกข้อยไว้นั่นล่ะ ว่าเอามาทำอะไรหน้าตาแบบนี้แม่นกเลาก็เลยรับไว้
ก็คือบ่ไปพลาดออก
เราเรามักเรามักคนที่ถูกคนดูถูกมา เราจะเอามาเฮ็ดให้มัน
มันจะมีแรงบันดาลใจ
ว้าที่หอดสองพันแหละครั้งแรกเนี่ยที่ผมไลฟ์สดช่วงปราบเซียนคนเมืองสองพันนี่
บัดนี้ผ่านด่านแม่ใหญ่นกแล้วยังบ่พอเดะไปผ่านด่านแม่ผ่านด่านแม่เลาอีกเดะบัดนี้
อ๋อ
ยังมีอีก
แม่น
แม่แม่นกแม่แม่นก
แม่แม่แม่ของคุณแม่นก
อ้าว
เลาว่าร้องให้อีแม่ฟังถ้าอีแม่ว่ามักก็คือมักแม่ก็จะรับว่าซั้น
ครับ
ฮ้วยยังบ่ทันแล้วอยู่
สมัยก่อนนี่ยากมาก
บ่แหล้วบ่แล้วเดะ
ฟังพี่น้องฟังเด้อ
ผมก็เลยร้องให้
ลองปากเป่าติเฒ่า
เฒ่าแม่ฟัง แม่ของคุณแม่นกน่ะฟัง
ลองปากเป่าติเขาลองใส่เคียง
เลาร้องปากเป่า
อืม
ร้องปากเป่าร้องไปแล้วเลาว่า โอ้ม่วนเดะล่ะลูกรับมันไว้โลด
อืม
อั่นบอกเลาบอกแม่ใหญ่นกนั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณคุณคุณนิรชา เจ้าบอกเรื่องจริงป่ะเนี่ยเจ้าโซนในสองหมื่นเรื่องจริงมันบ่
เรื่องจริงครับ
บ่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 อันนี้
เพิ่นสิโอนให้เจ้า
เพิ่นจะโอนให้เจ้า
โอ้นึกว่าแต่อั่น
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ
ชีวิตข้อย
ว่าแต่ว่าข้อยเว้ามานี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยววันนี้มันเรื่องไงได้ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเจ้าหน้าที่อ่ะผมจะยอมแหกกฎนิดนึงเอา
แหก
ท่องคาถาไหมเฒ่า
อ่ะ
ฮะแหกกฎอะไร
บ่มีหยังครับบ่มีหยังครับบ่มีหยังบ่มีหยังไปไปไปบ่มีหยังครับท่องคาถาก่อนซื่อๆไป
เออว่าไปอีก
ท่องคาถา
เออบอกท่องคาถาเสือ ทองคาถา
โอโอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
โอเคครับ โอเค
อืม
แต่ว่าสิได้เก็บคาถาเด้บัดค่าคาถาเด้บัดนี้บ่าวตุ้ย
นี่เจ้าของคาถาดินี่
เจ้าคุยไป
บ่ เจ้าของคาถาที่ไหน
ถามบ่าวตุ้ย
แป๊บนึง
แม่
เบิ่งเปียง
ครับแป๊บนึง
แม่
บ่เสีย
ครับแป๊บนึง
เซียวเนี่ย
เนี่ย
ห่วย
เอาเห็นชัดไหม
ถามบ่าวตุ้ยรถบ่เสีย
คุณนิรชา เห็นชัดไหม
ห้าหมื่นสอง
อ่ะ ถ้าคุณชัดคุณกดหนึ่ง
อันไหน
คาถานี่เหรอ
ออมสินนะ
เครื่องนี่เหรอ
อ่ะแป๊บนึงครับ
เครื่องที่กำลังตั้งไทยใจอยู่นี่
หมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
อ่ะ ถ้าคุณโอเคอ่ะ
ราคาเครื่องบ่
คุณกดหนึ่งอ่ะ
แม่น
อย่าตัวด้วยอ่ะ
โอ้ว่ามันคนเบิง
คาถาคาถานี่ครับ
ก็ว่ามันคนเบิงได้หาหมื่นสองเบิงอยู่หั่น
อ่ะเพื่อไอ้คำหมอนะ
คาถานี่ล่ะ
ออมสินนะ
โทรศัพท์อ้าย
ใส่คาถานี่
ไม่ไม่ให้คนอย่างคุณนิร
บ่
แม่น FC เพิ่นซื้อโทรศัพท์
ชานะ ปกติผมจะไม่ทำเพราะบอสเขา
ซื้อ
iPhone
ป
โทรศัพท์เครื่องนี้ให้
ไม่ทำอ่ะ
าด
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วอ่ะ
วาสนาข่อยสิมีปานนั้นบ่น่ะ
หายคำหมอเนาะ คุณกดหนึ่ง
คนละจัก
มี
คุณโอเค
บาทเท่า
ไป
ไหมคุณนินิรชา
คนละยี่สิบบาทคนละ
อยู่โดนไปกับอยู่
ภาษา
เก้า
ไป
อังกฤษนะ
บาท
ก็มีดอกอ้าย
อืม
ผมยอมมา
ข่อยโอนเจ้าโอนข่อยโอนเจ้าโอนได้โทรศัพท์เครื่องนี้
ออมสินเด้ออ่ะ ถึงแน่นอน
บ่
มาไทยพี่น้องเบิ่งเป็นหยังเพิ่นยังกล้าซื้อให้เพิ่นว่าอยากเห็นภาพคมชัด
สวัสดีคนดูสองพันคนครับ
อืม
บอยคนที่ขอ
ของ iPhone ติ
มึงยานะครับ
แม่น
โอ้ก็แม่นล่ะเนาะ
เอาตอนนั้นโทรศัพท์เสีย
โอเคบอคุณนิช นิ
โทรศัพท์นี่คือที่มาของ
นิรชา
เขาลักโทรศัพท์
คาถา
อ่ะ
ของข่อยอะ
โอเคไหม
อิหยังก็ Samsung บ่ของข้อย
คนที่บอกเมื่อกี้อ่ะ
Samsung
กดหนึ่งมาเนี่ยโอเคบอ
Samsung
ผมยอมแหกกฎเอานิดนึงอ่ะ
อยากมาโหลดตุ้ยข่อยสิเป็นพยานดอก
เออเนาะแมนเป็นพยานให้ผมหน่อยเด้ออ่ะปกติผมบอเอ็ดนะครับนี่เอา
เก็บมาเลยครับ เจ้าคำมอดไปยกให้เลยครับ
ฮะ
เอา
ดีครับ ผมเอาบอเพิ่นสิโอนให้ดีครับเมื่อกี้สองหมื่นเพิ่นว่านี่เอาผมบอเสื้อผมเสื้อแดกดากดอกเอาว่าแต่ว่าเอา
เสื้อพงเสื้อไปดากมันหยัง บ่าวตุ้ย
บอ คำใดก็สร้างดอกเอาออมสินเด้อตามนี้เอาโอเคจบเอาต่อได้บ่ได้กันแล้วแต่
อืมมา
ไอ้แล้วเว้าต่อ
บ่ซีเรียส ต่อไอ้คนเบิ่งเจ้าสองพันแล้วตอนนี้ ถือว่าครั้งแรกได้เนี่ย
เนี่ยก็นี่นะที่ว่าถามว่าเนี่ยเรื่องจริงบอกกับว่ามันถามว่าเว้าเรื่องจริงบอกเรื่องจริงครับ ไม่มีแต่งไม่มีเติม
บ่คนเราเอาประสบการณ์ชีวิตเว้าสู่กันฟัง
ประสบการณ์ชีวิตตอนนี้ตัวเองก็อยู่ในขั้นว่า
คือเว้าง่ายง่ายว่าเราเราเคยสูงแล้ว
มีอายุแล้ว แม่น
เราเคยตกต่ำแล้วก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์ลูกหลานรุ่นใหม่นี่ล่ะ เขาแต่กี้เขาบ่ลำบากคือเราเดะเฒ่าซุมื้อนี้เขาบ่ลำบากคือเราแต่กี้เดะซุมื้อนี้เป็นว่าไรเงินคือเจ้าว่าล่ะคันบักเอกมาตายโลดเรา
เออ
ครับคำไหนก็สร้างครับผมผมพูดแล้วครับ
คือรู้จักมันอยู่บ่
บ่แม่นพูด
ผมพูดแล้ว
โอ้
ถึงว่า
ผมพูดแล้วครับ
เขาว่ามันตายแล้วเด้
บางทีครับ บางทีมันอาจจะพิมพ์ผิดเดี๋ยวใจเย็น
เออ
มันเป็นคนบ่
ครับเดี๋ยวเพิ่นมาครับ
คันบักเอกมาตายบ่หยังมันแบกกุหลาบ
ค่อย
เข้าใจครับผมอ่าน
มาแต่ละส่ำนี่
เออ
ผมอ่านออกอยู่แป๊บนึง
มันมาขายเอาพวงละ10บาท10 บาท10 บาท
ผมก็ว่าไปแล้วครับ
ผู้ใดมันยัง
เขาก็สิได้แต่พวงมาลัย
ได้บ่
เข้าใจอยู่
ล่ะติ
ได้บ่นำซ้ำย่างเข้าไปเก็บเอาอยู่หลังร้านเดียวบัดนี้
ครับเข้าใจอยู่
เออ แม่นมันมาซื้ออีก
ผมรู้จักครับคำหลวงอมรรู้จักครับ
พอพอมันขายหมดแล้ว
มันเอาบ่ซื้อคืน
มันมาขอซื้อศิลปินอีก
เออ
ยี่สิบบาท
ผู้ลางคนเขาก็บ่เอาเขาก็ยกให้มันไป
บ่เอาหอบให้
เอาไปโลด
มาขายอยู่หั่นหมด
เอามึงไม่ได้ได้ก็ได้ตัวบักอันนี้ว่าซั่นดอก
มากกว่าสิไปขายเองว่าติ
เออ
เอ้า
โอ้แต่กี้นี่บ่ธรรมดาเดะมัน
บ่ธรรมดาพวงมาลัยนี่
คันมื้อใดบ่เห็นหน้าบักเอกเออได้อยู่ดอกเงินเฮามื้อนี้ว่าซั่นดอกพอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวคันบักเอกมามึงแล้วมั้งบาดเนี่ย
แต่กี้
ได้แต่ดอกกุหลาบบ่
อืม
เออแต่กุหลาบ
มันไปยัดให้เขาเลยแหล้ว
พวงมาลัยเฒ่าแต่กี้เนาะพวงมาลัยพี่เนาะ
โอ้ ครั้งแรกเด้อเนี่ยตัวมือนะครั้งแรกที่ผมไล่สดช่วงนี้คนเมืองสองสามพันเนี่ยครั้งแรกจริงๆ
นั่นแหละ บ่
เพราะว่าช่วงปราบเซียนปกติคนสิเบิ่งเป็นหมื่นช่วงหัวค่ำช่วงนี้ไม่มีไปเบิ่งครั้งแรกที่ได้
อืม โอ้2,000คนหลายอยู่เดะ
หวายนะพอแต่ลอยคนหลายแล้วนะพอ
นั่งในสนามไปเตรียมหมดแล้วครับ
2,000คนนี่ มันหลายกว่า1,500คนพู้นเดะ
โอ้ยคุณเจ้าคุยกันตลอด
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องเข้ามานั่งเบิ่งนั่งชมคนเว้าไร้สาระ
ก็ดีเนาะ
ผมคำมอดพรคูเดชก็บ่มีหยังดอกเว้าความจริงให้ฟังเว้าสิ่งที่เป็นมาให้ฟัง
ได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่
อันใดดีก็เก็บไว้
อ่า
เป็นประสบการณ์
ไหนบ่ดีก็ทิ้งไป
อันใดบ่ดีก็
คุณโกวิทครับ
เคลียร์ถิ้มไป
อันปกติอยู่ครับ แต่ปกติช่วงนี้มันบ่ค่อยมีคนเบิงครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
จริงๆช่วงทำงานกับช่วงคนนอนครับบ่
ช่วงนี้ชี้แนะชาวบ้าน
บ่โอนก็บ่เป็นหยังครับ แค่นั้นแหละครับ ตามนั่นแหละบ่ได้ซีเรียสครับ ผมบ่ได้ซีเรียสเนาะ
มันซีเรียสแล้วมันมันยุ่งไหม
อืม
อืม
ให้ไผก็ดีเบิดครับหลีให้ใครก็ดีหมด
ดีเบิดล่ะดีใจนำผู้เพิ่นได้
เอาตอนเจ้าคือว่าหันหลังรถใส่กระจกเจ้าคือหันหน้าใส่แดด
ดี
พระเจ้าถามว่าพระเอกคือไผครับ
โอเคคือคนขายอัน
ผู้ขายกุหลาบ
กุหลาบ
พี่กายสมัยก่อนครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาไล่แบบนี้
ผู้ขายกุหลาบ
บักเอกน่ะคนขายกุหลาบหน้าเวที เสียงอีสานหรือว่าทุกคณะนั่นล่ะที่ไป
เออบอกให้เจ้าเหรอ
อ่าเนี่ย
เล่น มันขายดอกกุหลาบ
กันวงดังก็ได้ขายดีเลยเนาะนักร้องดังก็ได้ขายดี
ว้าย
แต่ว่าแต่กินบ่มีเงินเนาะมีแต่กุหลาบกับพวงมาลัยติ
อืม
หลาย
เอาข่อยนั่งเก็บเงินเหรียญบาทจนว่าข่อยบ่ได้ลุกจากสากเนาะ
แม่นบ่
ว้ายมานับเลยได้ร้อยหนึ่งนี่ปะโทษธรรมดาจะเท่ากระเป๋าถุงขาดหมดตัว
ไปพอพ่อเจ้าวะ เจ้าวะ
แม่น
สมัยก่อนวะ
ข่อยอุ้งอิงกับอุ้งอิงเท่าเว้ยก็สิเว้า
แม่นมีแต่เงินเหรียญกำพี่เด้อตุ้ย
สมัยก่อนได้นะ
อุ้งอิงกับอุ้งอิงตัวเท่าข่อยบ่ได้ลุกคือกันเด้แต่กี้แต่มันมีแต่เงินเหรียญ
ได้แต่เงินเหรียญ
แต่กี้แม่นบ่
แม่น
เหรียญบาทเหรียญ
มันก็หลายอยู่เด้อเป็นร้อยสองร้อยกับบ่แม่นหน่อยนี่แหละ
บ่แล้วเจ็บตาละบาทเนาะอันลางคนก็จังไรเด้อเท่า
แล้วลำกำกะดำ
สิบมีสิบบาทเอามากองไว้ทั้งหันแม่แทนที่ให้เฮาหมดแม่
อืม
ไปนั่งเบิ่งเสือแล้วลุกขึ้นมามาหยิบให้เจ้าละบาทแม่
เขาให้เทื่อละบาทบัดนี้สิ
เงินก็กองมาได้ปะเนี่ย
ถือวิทยาศาสตร์ไปหยิบของเขาก็หยิบบ่ได้แล้วติ
เงินกองทั้งงานน่ะดิ
ก็บ่กล้าไปเอาของเขา
บ่เลยเนาะเขาก็ย่างเกินมาเขามาหยิบให้
อืม
มีเทื่อหนึงอยู่ปากอยู่ปากธงชัยเนาะครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเงินอีพ่ออีแม่เอ้ยซื้อแล้วซื้อไอ้
พี่อิหยังก็
ไอ้หำ
อ้ายพี่หำเออ
พี่หำ
อืม
เฒ่าเอ้ยมื้อนั้นออกไปสากแรกไอ้แรกออกไปนั่นแกให้ใบห้าร้อยมาวะใบห้าร้อยเลยเด้
ตกใจบักคักจ้ะ
ตกใจบ่ครับจกเงินผิดบ่เขามาฮอดหลังหันลี่อยู่บ้านเขานำเอา
อืม นำมาเอานำมาถามนำเอานำกูซะเนาะว่าติ
เอ้าคือกันตั่ว
เอ๊ะ
เคยมีเดะ
มันให้หลาย.